ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เนื่องด้วย เทศกาล ขึ้นปีใหม่ในปี 2564 ในปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสเป็นมงคล เป็นการเริ่มต้น ปีใหม่ ในรอบปี เราได้ใช้ชีวิต ในการดำเนินชีวิตผ่านมา 365 วันที่จะผ่านไป นั่นก็หมายความว่าเรามีอายุ มากขึ้นแก่ขึ้นอีก1 ปี แต่สิ่งที่ ควรนำมาคิด นำมาพิจารณาในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในการทำคุณงามความดี ซึ่งในทางพุทธศาสนาของเรา อันเน้นในเรื่องของความไม่ประมาท การเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทโดยเฉพาะ ในเหตุการณ์ปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมในการดำเนินชีวิตของเราทุกคน มีความจำเป็น ที่จะต้องดำเนินชีวิต อยู่ด้วยความไม่ประมาทซึ่งถ้าตามหลักในทางพุทธศาสนา ถ้าพูดถึงว่าความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต มีอยู่3ลักษณะ คือหนึ่งไม่ประมาทในการที่จะ ระวัง ไม่กระทำความชั่วความผิดต่างๆให้เกิดขึ้นในชีวิตคือทางกายทางวาจาทางใจของเรา โดยการสำรวมระมัดระวังไม่ทำบาปทำกรรมทำชั่วทำสิ่งที่ผิด เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทโดยการเพียรพยายาม ตั้งใจที่จะกระทำคุณงามความดีทำบุญทำกุศลทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ตัวเองต่อคนอื่นต่อสังคมต่อส่วนรวม ในการดำเนินชีวิต อันเป็นประการที่สามคือความไม่ประมาทในการที่จะไม่ลดละในการที่จะทำคุณงามความดีใส่ตัวเรา ประการที่สาม ไม่ประมาทในการที่จะ ชำระชีวิตจิตใจให้บริสุทธิ์ให้สะอาด นั่นหมายความว่า สะอาดทางกายสะอาดทางวาจาสะอาดทางใจ ซึ่งการสะอาดทางกายก็คือการรักษาศีล การสะอาดทางวาจาก็คือปฏิบัติตามศีล เราจะสังเกตเห็นว่าในศีลห้าในพุทธศาสนา ในการทำคุณงามความดีในการละเว้นความชั่วโดยยึดหลักศีลห้าเป็นหลัก การสำรวมทางกายทางวาจา ไม่กระทำในสิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมสิ่งที่เป็นความชั่วความผิด นั่นเป็นวิธีการที่จะทำให้กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละปี เราควรที่จะสำรวจ การกระทำหรือว่าพฤติกรรมของเราที่ผ่านมา ว่าที่ผ่านๆมา365วันนั้น เราได้กระทำ ส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีหรือว่าเป็นความถูกต้องมากหรือน้อย หรือว่าในชีวิตประจำวันในแต่ละปีแต่ละเดือน เราทำสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่เป็นความทุกข์สิ่งที่เป็นความผิดต่างๆมากหรือน้อย เราก็นำมาคิดนำมาพิจารณาชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบ แล้วในถึงโอกาสวาระขึ้นปีใหม่ในลักษณะอย่างนี้ เราก็นำมาทบทวน เปรียบเทียบแล้วก็ตั้งใจในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการตั้งใจในการที่จะ ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นประโยชน์ต่อตัวเราต่อคนอื่น ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ประมาทในการที่จะดำเนินชีวิต ด้วยการรักษาตัวตนชีวิตของเราให้อยู่รอดปลอดภัยให้สะดวกสบายในการเป็นอยู่ในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานในส่วนไหนก็ตามสถานะไหนก็ตาม การตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แม้แต่การดำเนินชีวิต ให้ถูกต้อง การเป็นอยู่ให้ถูกต้องการประพฤติปฏิบัติตามกฎตามระเบียบตามศีลธรรม ตามขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมายบ้านเมืองก็ดีก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เรียกว่าให้อยู่ด้วยความไม่ประมาท แต่ถ้าเราสามารถ ทำให้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทได้อย่างนี้ ในรอบวันรอบเดือนรอบปีแต่ละปี ตามหลักธรรมในทางพุทธศาสนา คุณงามความดีบุญกุศลความสุขความทุกข์จะเกิดขึ้นในตัวเรานั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกระทำของเราเอง โดยเฉพาะการกระทำทางกาย การกระทำทางวาจาการกระทำทางใจ เป็นตัวบ่งบอกเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ความดีความสุขความเจริญ แต่ถ้าในลักษณะตรงกันข้ามถ้าเราเริ่มต้นด้วยความคิดที่ผิด จิตใจที่เป็นอกุศลที่เป็นบาปเป็นกรรมและกระทำลงไป และผลที่ติดตามมาก็คือความทุกข์ความวิตกกังวลความชั่วบาปกรรมที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาถ้าพูดถึงเรื่องความไม่ประมาทแล้วท่านจึงเน้น ว่าไม่ให้ประมาทในการที่จะเพียรระวังไม่ทำบาปทำกรรมให้เกิดขึ้น ในตัวเรา แล้วก็เพียรพยายามที่จะทำแต่คุณงามความดีสิ่งที่ถูกต้องเป็นบุญเป็นกุศลให้เกิดขึ้น และก็เพียรที่จะรักษาใจ ให้นิ่งให้สงบให้ เป็นบุญเป็นกุศลให้มากที่สุด แต่ถ้าเราทำได้อย่างนี้ไม่ว่าปีเก่าหรือปีใหม่ ถ้าการกระทำของเราตั้งอยู่ในความดีในความถูกต้องในศีลในธรรม ก็จะเป็นความถูกต้องเป็นการกระทำที่มีผลส่งผลให้เรามีความสุข ทั้งทางกายและทางใจ เพราะฉะนั้น เนื่องด้วยเอาโอกาสวันขึ้นปีใหม่ปี 2564 ในปีนี้ ก็ขออ้างอิงเอาซึ่ง คุณงามความดีบุญกุศลที่พวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วก็ดี อ้างอิงเอาซึ่งคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นพลวะเป็นกำลัง น้อมนำมาถึงความสุขกายความสบายจิตความสุขความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดมีแก่พวกเราทุกคนทุกท่านเทอญ